ทุกคนก็รู้อยู่ว่า ความกลัวสิ่งต่างๆทำให้ใจเราเป็นทุกข์ แล้วทำไมเราไม่ทิ้งความกลัว ทุกคนก็รู้อยู่ว่า ความไม่พอใจคนอื่น ทำให้ใจเราเป็นทุกข์ แล้วทำไมเราไม่ทิ้งความไม่พอใจคนอื่น ทุกคนก็รู้อยู่ว่าการยุ่งเรื่องของคนอื่น ทำให้ใจเราเป็นทุกข์ แล้วทำไมเราไม่เลิกยุ่งเรื่องของคนอื่น ทุกคนก็รู้อยู่ว่า ความวิตกกังวล ทำให้ใจเราเป็นทุกข์ แล้วทำไมเราไม่ทิ้งความวิตกกังวล ทุกคนก็รู้อยู่ว่า ความไม่เห็นด้วย ทำให้ใจเราเป็นทุกข์ แล้วทำไมเราไม่ทิ้งความไม่เห็นด้วย ทุกคนก็รู้อยู่ว่าการคิดมากทำให้ใจเราเป็นทุกข์ แล้วทำไมเราไม่หยุดคิดมาก ทุกคนก็รู้อยู่ว่าการทะเลาะกันทำให้ใจเราเป็นทุกข์ แล้วทำไมเราไม่หยุดทะเลาะกัน สุดท้ายกลายเป็นคนรู้ท่วมหัว เราก็รู้อยู่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดที่ใจเรา แต่คนส่วนมากมักจะไปโทษคนอื่น หรือคิดจะไปแก้ไขคนอื่น โดยไม่โทษตนเอง ที่ไม่เฉย ไม่ปล่อยวาง สุดท้ายก็ทุกข์จนตาย เพราะทุกสิ่งทุกอย่าง เกิดจากความคิดของเราทั้งสิ้น หากเราไปแก้ที่คนอื่น หรือไปแก้ที่สิ่งแวดล้อม ชาตินี้อย่าหวังพ้นทุกข์